มื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่น้องมาสัมผัสพี่น้องไทบ้านข้อเฮาที่เพิ่นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดตัวนี้เป็นข้าวโพดเก็บฝักขายบ่แม่นข้าวโพดตัดต้นให้งัวให้ควายกินแต่ว่าต้องต้องเก็บฝัก
ค่ะ
คือเอาฝักแก่ขายในมันเถาะ
ค่ะ
ขายใน
ขายใน
ครับอยากให้พี่น้องฮู้จักที่ไปที่มาเนี่ยบ่ได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต้นนี้นี่ปลูกอยู่ในโพน
ปลูกในโพน
ที่เฮาเห็นภาพอยู่ตอนนี้นี่ปลูกมาโดนปานใดแล้วรุ่นนี้
รุ่นนี้บ่ค่ะ
แม่น
ปลูกมาประมาณ เริ่มยี่สิบสามธันวาปลูกเลย
ยี่สิบสามธันวา
ค่ะยี่สิบสามธันวาก็สิประมาณ
มื้อนี้ก็วันที่สอง
วันที่สอง
ธันวามกรากุมภาเนาะ
ค่ะ
ก็ข้าวโพดกำลังออกดอกกำลังออกฝัก
ค่ะกำลังออกฝัก
กำลังออกฝักกำลังออกดอกคำว่าดอกคือดอกดอกอยู่ยอดของต้นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ฝักนี่ฝักอยู่อยู่กลางต้นเนาะอยู่ในขอต้น
กลางต้น
ครับบัดนี้ประสบการณ์ในการปลูกข้าวโพดตัวนี้มาโดนปานใดแล้ว
กำลังได้สามสามปีนี่แหละค่ะกำลังย่างเขาสามปี
ปลูก ปลูกสามปีต่อเนื่องแล้ว
ค่ะสามปีต่อเนื่อง
เป็นจังไดคือได้ปลูกข้าวโพดเก็บฝักขาย
ก็เห็นว่าราคาดีเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นช่วงเจ้าของเซาปลูกพริกก็ได้มาหว่านหญ้าอันหว่านข้าวโพดไว้ให้งัวนะคะ
ครับ
ก็เลยว่าเออสิลองเบิงเห็นเขาเว้ากันว่ามันดี <laughs> ก็เลยลองเบิง
บัดนี้ลองเทื่อแรกคือเอาข้าวโพดไอ้เก็บฝักเลยบ่บ่แม่นข้าวโพดตัดต้น
ข้าวโพดนี่ล่ะ
ข้าวโพด
เก็บฝักเลยนี่ล่ะค่ะ
ข้าวโพดเก็บฝักเลย
ค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นรัฐบาลเพิ่นมีโครงการก็เลยไปเข้าร่วมโครงการเพิ่น
ครับ
ก็มาลองเบิ่งนี่ล่ะค่ะ
ก็ได้ผล
ก็ได้ผลแน่
บัดนี้เฮาขายราคาเท่าใดในมัน
ในมันเฮาขายถ้าแล้วแต่ความชื้นถ้าความชื้นมันแห้งเขาก็สิซื้อสิบบาท
อืมถ้าแม่นถ้าแม่นแห้งก็สิบบาท
ถ้าแห้งๆเลยสิบสี่จุดห้าขึ้นนี่
อ่า หมายว่าเปอร์เซ็นต์ของความชื้นสิบสี่จุดห้า
เปอร์เซ็นต์ของความชื้น
แม่นบ่
ค่ะ
สิบสี่จุดห้านี่ซื้อสิบบาท
ซื้อสิบบาท
หลังจากนั้นก็คือราคาลดลงตามส่วน
ราคาต่ำลดลงตามส่วนตามความชื้นของข้าวโพดนะ
อืม บัดนี้เฮาปลูกเฮาปลูกในโพนนี่นี่พื้นที่หลายปานใด
ประมาณสามไร่กว่า
ในโพนนี่ประมาณสามไร่ผลผลิตที่ได้สามไร่ตรงนี้นี่ประมาณจักตัน
ประมาณ ไร่หนึ่งมันสิประมาณเจ็ดร้อยกว่าโล
ไร่หนึ่งเจ็ดร้อยกิโล
ค่ะไร่หนึ่งเจ็ดร้อยกว่าโลทางเฮาได้แต่ว่าแถวอื่นเขาได้สอง ไร่หนึ่งเขาได้อยู่สองตันกว่าสอง
โอ้ของเขาอันนั้นเขาปลูกเขาปลูก
ค่ะของเขาแถวแถวแถวกันทะลักนั่นนะ
อ่าอันนั้นดินดี
เออดินเขาดี
เขาปลูกดินดีแต่ว่าต้นนี้เขาปลูกในโพน
ในโพน
คือหลังจาก แล้วเก็บเกี่ยวแล้วแม่นบ่
เก็บเกี่ยวแล้ว
เออเก็บเกี่ยวแล้วบัดนี้เขาก็มาปลูกอยู่ในโพนเฮา
ในโพน
อาศัยน้ำแม่นบ่
อาศัยน้ำ
บัดนี้น้ำหลักๆของเฮานี่คือ ใส่น้ำสาเด้อพี่น้อง อันนี้คือน้ำบ่อครับ เป็นน้ำบ่อน้ำสา เป็นน้ำขุด
น้ำพุด
แล้วก็เก็บน้ำตามธรรมชาติไว้
เก็บน้ำธรรม
แล้วก็เฮาเฮาใส่ ปั๊ม
ใส่
มาหดเอา
ปั๊มโฮดเอาใส่ได้
ครับ ก็ได้อยู่กับประมาณสามไร่ตัวนี้ถือไร่หนึ่งกับประมาณจักเจ็ดร้อยกว่าเนาะ เจ็ดร้อยกว่ากิโลเวลาเจ็ดร้อยกว่ากิโลสามไร่ตัวนี้ก็เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด กับประมาณสองตันกว่า
ตันกว่า
สองตันกว่า
สองตันกว่า
กับสองตันกว่ากับ กิโลละสิบบาท
สิบบาท
ก็ได้อยู่สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
แม่นบ่
ค่ะ
ระยะเวลาเก็บเกี่ยวโดนปานใดครับ
สี่เดือนค่ะเฮาสิหดน้ำนี่สามเดือนอีกเดือนหนึ่งเฮาปาถิ่มไว้เลยให้ข้าวโพดมันแห้ง
คือหดต่อเนื่องไว้นี่สามเดือน
สามเดือนหดต่อเนื่องไว้
หลังจากฟักฟักแก่จักหน่อยแล้ว
เออฟักฟักแก่แล้วก็เฮาก็ปล่อยน้ำเลย
ปล่อยน้ำไว้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เฮาก็เริ่มเก็บฟักเลยให้มันแห้ง
ให้ข้าวโพดแห้ง ก็มาเก็บฝัก
เก็บฟัก
บัดนี้ช่วงปล่อยน้ำนี่ เฮา เฮาได้เก็บส่วนใดไปใช้ประโยชน์บ่
เฮาก็ เฮาปล่อยน้ำเฮาก็หักยอดยอดหักยอดข้าวโพดนี่นะค่ะนี่นี่นี่ยอดข้าวโพดมันนี่นะคะเฮาก็หักไปให้งัวสมมติว่าฟักฟักมันสิอยู่หมู่ว่าเฮาก็หักขนาดนี้
ตัดยอดข้าวโพดเลยแม่นบ่ ฮะ ตัดตัดตัดยอด หมายความว่าเอ่อ ให้สูงจากฝักขึ้นไปจักประมาณจักสองข้อ
เออสอง
ประมาณจักสองข้อก็ตัดยอดเลย
ตัดยอดเลยค่ะ
ตัดยอดเพื่อเอายอดไป
เออยอดไปให้งัว
ไปให้งัวให้ควายก็เอาไปเลี้ยงสัตว์บ้านเฮาเนาะ
ค่ะนี่สัตว์บ้านเฮา
ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ตัด ก็ได้ประโยชน์สองต่อ
ได้ประโยชน์สอง
นั่นหมายความว่า ได้ยอดข้าวโพดไปเลี้ยง
ให้งัวพอ
เลี้ยงงัวเฮา
เลี้ยงงัวเฮา
สองก็คือได้ฝักไปขาย
ได้ฟักไปขาย
ตัวที่สามที่ได้มากก็คือได้หญ้า
ได้หญ้า
แม่นบ่
ค่ะ
มานี่พี่น้องสังเกตหญ้าอยู่ในป่าข้าวโพดครับ สังเกตหญ้าในป่าข้าวโพดให้เห็นคักๆว่าหญ้าในป่าข้าวโพดนี่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่า
บ่ค่ะบ่ได้ฉีดยาค่ะ
บัดนี้ หญ้าตัวนี้เนี่ยเฮาเฮามาเกี่ยวไปตอนใด
เฮาเกี่ยวช่วง ตอนแลงเฮาเกี่ยวให้งัวตอนแลงเฮา
คือหมายความเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอา
ค่ะเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาให้งัวนะเกี่ยวเวียนไปเรื่อยๆ
อ่าเวียดไปเรื่อยๆ คือเกี่ยวอยู่ในอยู่ในป่า
อยู่ในป่าเลยค่ะ
อ่าพี่พี่น้องแนมเบิ่งครับ อันนี้หญ้าที่ขึ้นหลายๆนี่บ่ได้บ่ได้ใส่ยาฉีด บ่ได้ยาบ่ได้เอายามาฆ่า
บ่ค่ะบ่ได้ขายยา
แต่ว่า เอาไว้เพื่อที่จะ เกี่ยวไปให้งัว
เกี่ยวไว้ให้งัว
คือเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์สามต่อพุ่นล่ะปลูกข้าวโพดตัวนี้ได้สามต่อ
ได้สามต่อ
แม่นบ่คือต่อแรกได้ขายฝักล่ะ
ขายฟ้าค่ะแน่นอน
แน่นอน กิโลละสิบบาท
สิบบาท
ต่อที่สองคือได้ได้ยอดข้าวโพด ได้ยอดข้าวโพด
ยอดข้าวโพดไปไว้ให้งัว
อ่า ไปไว้ให้งัว ต่อที่สามคือหญ้าสดๆเนี่ย
หญ้าสดๆเฮาเกี่ยวไปขายก็ได้ค่ะแต่แต่ว่าถ้าเฮา
หญ้าสดๆที่เราเห็นเนี่ยแม่นบ่ครับ ครับ เกี่ยวไปขายก็ได้แต่ว่าเขาเลี้ยงงัวหลาย
เฮาเลี้ยงงัวหลาย
เขาเลี้ยงงัวหลายคือตัวนี้คือเลี้ยงงัวไปนำพี่น้อง คือเลี้ยงงัวไปนำ ให้เห็นความสมบูรณ์ของข้าวโพด อันนี้คือปลูกในโพนครับปลูกในโพน ให้เห็น อันนี้คือหญ้าที่ ที่เกี่ยวจาก ป่าข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือใบข้าวโพดคือใบลาง เวลาเขาเกี่ยวหญ้าเขาก็จะเอาใบลางมานำ เนี่ยใบลางที่เก็บออก เก็บใบลางออก มันบ่ได้ทิ่มครับเอาไปให้งัวกิน เอาไปให้งัวเอาไปให้ควายกินเอาไปเลี้ยงสัตว์ครับ หญ้าก็งามใบข้าวโพดก็งามครับ อันนี้คือ สิ่งที่ได้จากการปลูกข้าวโพดเป็นผลพลอยได้อีกตัวหนึ่งคือหญ้า และก็ใบข้าวโพดบ่ได้ถิ่มครับ ได้ทั้งหญ้าได้ทั้งใบ ได้ทั้งฝัก ครบสมบูรณ์ ให้พี่น้องได้เห็นเอ่อ ต้องบอกว่าการปลูกข้าวโพด อยู่ในแปลงหน้าครับปลูกข้าวโพดอยู่ในแปลงหน้า ข้างล่างที่เฮาแนมเห็นโล่งๆแบบนี้เนี่ย เกี่ยวหญ้าไปแล้วพี่น้อง เกี่ยวหญ้าไปแล้วเขาจะเห็นต้นข้าวโพด เป็นแถวแล้วก็โล่ง เกี่ยวหญ้าไปให้งัวแล้วเกี่ยวหญ้าไปเลี้ยงสัตว์แล้ว ให้พี่น้องเห็นหญ้าครับ นี่คือหญ้าจากแปลงข้าวโพด เป็นผลพลอยได้จากการปลูกข้าวโพดและก็รดน้ำ หญ้าตรงนี้เอาไปเฮ็ดหยังหญ้าตรงนี้เอาไป เกี่ยว ให้งัวให้ควายครับเอาไปเลี้ยงสัตว์ เป็นผลพลอยได้จากการปลูกข้าวโพด อีกรอบหนึ่ง อ่าข้าวโพดงามๆครับข้าวโพดงามๆ แปลงนี้กำลังออกดอกครับแปลงนี้กำลังออกดอกให้พี่น้องได้เห็นว่า อันนี้คือดอกข้าวโพด ฝักหน่อยฝักใหญ่ ให้เห็นน้ำกันเบิ่งน้ำกันครับ นี่คือฝักข้าวโพด ต่อต้น สั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่มีกันสั่นเด้อ ไม่กันสั่นบ่มีครับ ใส่มือนี่ล่ะกันสั่น ใส่มือกันสั่น ต้นหนึ่งเอาไว้ฝักเดียวครับพี่น้อง เว้าย้ำดูๆให้พี่น้อง ได้เห็นได้หู้ได้เข้าใจน้ำกันว่าต้นหนึ่งเอาไว้ฝักเดียว ถ้าเอาไว้สองฝักฝักสองจะบ่สมบูรณ์ ข้าวโพดแป้งนี่ได้สามเดือนแล้วพี่น้อง ได้สามเดือนแล้วครับ ฝักใหญ่แล้ว หลักๆต้นละหนึ่งฝักครับ หลังจากผ่านสามเดือนไปแล้ว เราจะปล่อย ให้ข้าวโพด เจริญเติบโตด้วยตัวของมันเอง นั่นหมายความว่าเขาจะบ่รดน้ำอีกแล้ว ปล่อยให้ข้าวโพดแก่ข้าวโพดแห้ง หลังจากนี้จะตัดยอดครับบัดนี้จะตัดยอด ตัดเอาซ้ำใด ห่างจากฝักข้าวโพดไปประมาณจักสองคอ อันนี้คือคอไอ้ข้าวโพดฝักแรกที่เขาเหลือไว้ หนึ่งสองตัดอยู่ซ้ำนี่ครับพี่น้องมาเนี่ย ตัดอยู่ซ้ำนี่ ตัดอยู่ซ้ำนี่ขึ้นไปหาปลาย หายอด ตัดเอาไปหยังตัดเอาไปงัวครับ ตัดเอาไปงัว หนึ่งได้ฝักข้าวโพดไปขาย สอง ได้ยอดไปเลี้ยงงัว สาม หญ้าอยู่ข้างล่างนี่เกี่ยวไปงัว ได้ประโยชน์สามอย่างครับปลูกอย่างหนึ่งได้ประโยชน์สามอย่าง อันนี้คือปลูกข้าวโพดเก็บฝัก เพื่อไปขาย เดี๋ยวจะย่างให้เบิ้งครับย่างให้เบิ้งว่าข้าวโพดนู่ไอ้ฝักใหญ่ปานไหน แน่เบิ้งฝักข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ ของจริงครับของจริงข้าวโพดจริงสวนจริงแปลงจริงปลูกจริงเฮ็ดอีหลีอีหลอบ่ได้เฮ็ดเล่น บ่มีโดรนเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ที่เห็นสูงๆตัวนี้นี่บ่แม่นใส่โดรนเด้อ ใส่ไม่สาวครับใส่ไม่สาว เป็นยังไงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่สนใจ อาชีพเสริม หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตหลักทางการเกษตรของเฮาแล้ว คือผลผลิต ในการเฮ็ดไร่นา หลังจากเก็บเกี่ยว ข้าวเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังครับก็คือหาอาชีพเสริมเฮ็ด สำหรับผู้ใดที่มีที่มีทาง มีไร่นา พอที่จะ ปลูกข้าวโพดได้ก็ลองเบิ่งครับเป็นแนวทางหนึ่งเป็น อีก ทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ แต่ก็ที่สำคัญคือจะต้องมีแหล่งน้ำนะครับมีแหล่งน้ำ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม ตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ